เอามาแบ่งปันเอามาบอกว่าเอ้ยใน สมมุติอย่างที่อย่างทั้งผมทั้งอาจารย์หนุ่มเนี่ยก็เคยอยู่ในที่ประชุมทั้งของ RS แล้วก็ของฝั่งแกรมมี่เนาะเราจะมาแลกเปลี่ยนว่าในที่ประชุมตรงนั้นเนี่ยทั้งของ
ครับ
RS อาสยามหรือว่าแกรมมี่หรือแกรมมี่โกลด์เนี่ย เขาวิเคราะห์เพลงกันยังไงเขาเคาะเพลงยังไง ว่ากล่าวกันยังไงนะฮะแล้วก็มีความเคี่ยวขนาดไหนเราจะมาแบ่งปันตรงนี้คุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อในกว่าจะไปถึงในระดับมาตรฐานตรงนั้นเนี่ย ต้องเคี่ยวกับเพลงของคุณขนาดไหนบ้างเนี่ย เราจะมาแนะนำตรงนั้นได้ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ หาไม่ได้นะถ้าเกิดว่า ไม่ได้มีคำแนะนำจากพี่ๆหรืออะไรเงี้ย แต่นี่คือสิ่งที่เรามาเสิร์ฟให้ถึงบ้านอะว่างั้นเลยดีกว่า
ผมยกตัวอย่างเคสนี้ได้ไหม อย่างเคสของพี่แฟรงค์เราเนี่ย
ครับ
พี่แฟรงค์
อืม
เป็นนักดนตรีที่เก่งนะครับ แต่ว่าพี่แฟรงค์ยัง
เฮ้ย ครับ
ไม่ได้ expert ทางเขียนเนื้อเท่าไหร่ พี่แฟรงค์แต่งเพลงได้
ครับ
พี่แฟรงค์เขียนเพลงได้ พี่แฟรงค์เคยขายเพลงได้ แต่ว่าพอพี่แฟรงค์ได้มาเจอผมได้มาคุยกันเรื่องแต่งเพลงจริงๆอ่ะ ลองถามความรู้สึกพี่แฟรงค์ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่เขียนเพลงได้กับคนที่เขาเป็นมืออาชีพต่างกันตรงไหนครับ
ครับ
โอ้ผมว่าต่างเยอะนะพี่ต่างเยอะเลยครับ บางครั้งเราเขียนเองเนี่ย บางทีเรา
พี่แฟรงค์ครับ พี่แฟรงค์ตะแคงแล้วครับ
ครับ
พี่แฟรงค์ก่อนต้องตะแคง <laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง สงสัยโทรศัพท์จะนี่ครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพี่คุยกันไปสองคนก่อนครับ
<laughs> โอเค โทรศัพท์รวนซะแล้วพี่แฟรงค์ <chuckles>
แล้วตอนอาจารย์คุยกับพี่แฟรงค์เป็นไงบ้างครับตอนนั้นที่พี่แฟรงค์มาปรึกษา
เอาพี่แฟรงค์มาละพี่แฟรงค์มาละมาละ
อะไรนะ
มาละ มาแล้วครับพี่แฟรงค์ โอ้โห
เดี๋ยวเขาเซ็ตอยู่ครับเขาเซ็ตอยู่ครับ
พี่แฟรงค์ไลฟ์ เซตอยู่ไลฟ์ทางโทรศัพท์
ไม่ เหมือนแม่จะโทรมาตะกี้เนี่ย
<laughs> มีแม่โทร
อ๋อ
ครับ
มีแม่โทรมาครับเออ
ครับ
แม่จริงๆใช่ไหมครับ
ครับแม่จริงเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับแม่แป๊บหนึ่งนะครับพี่
อ๋อได้ครับโอ้ได้ครับ
เดี๋ยว ถ้าไม่คุยเขาเดี๋ยวเขาโทรมาอีกครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเขาโทรมาอีกครับครับ
ได้ได้ได้
ได้ครับโอเค
ได้
โอเคโอเค
สบาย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 
ครับครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้พี่แฟรงค์
ตอนนั้นปัญหาเป็นยังไงพี่หนุ่มอาจารย์หนุ่ม
อะไรนะครับ
ที่พี่แฟนเข้ามาปรึกษาคือปัญหาเป็นยังไง
ปรึกษาจริงๆเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ให้พี่แฟรงค์เขาพูดเองดีกว่า
อ๋อได้ได้ได้
พูดเองดีกว่าเพจเราเราทำอะไรก็ได้
โอเค
<laughs> เพราะว่านี่เรายังไม่เป็นทางการมากเราก็มาแนะนำตัวกันนะครับ สำหรับ
ครับ
เพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆเลยนะครับกดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับขอนิดนึงแล้วก็ ถ้าเกิดว่าชอบ อยากให้เรามีทุกวันทุกวันจริงๆอ่ะ กดอะไรดี กด1มาแล้วพิมพ์1มาแล้วกัน ถ้าอยากให้เรามาทุกวันเลยนะครับ พิมพ์1มาแล้วกัน เราจะมาทุกวันเลยจริงๆ จะพยายามไม่หยุดเลยนะครับ
ครับ
ก็กดไลค์กดแชร์กัน กระหน่ำกระหน่ำเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจจัดให้เต็มที่หนักหน่วงเลย
ครับ
อย่างที่พี่ฮาริมบอกว่า ระยะทางที่มันผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างจะแบบ เป็นอะไรที่มันแบบ สุดๆเลยจริงๆ กว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ผ่านมาหลายสังเวียนมาก เป็นนักรบก็เลือดโชกไปแล้วอะ
ครับ อืม
ขอบคุณมากครับโอ้กดหนึ่งมารัวๆครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
วันเลย ถ้าผมมีทุกวันจะมาดูทุกวันไหม ผมมีทุกวันก็มาดูทุกวันนะ
<laughs> ครับ
เราอาจจะแบบวันละชั่วโมงนึงหรือ40นาทีก็ยังดีนะ มาเจอกันนะครับ เจอกัน ช่วงนี้เราเจอกัน 5 โมงเย็นก่อน เวลาของเราตอนนี้ 5 โมงก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเรามีขยับขึ้นเวลาอะไรตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาแจ้งกันอีกทีนึงนะฮะ โอเค เบื้องต้นเลยนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าแต่ละคนนะครับ เนี่ยที่อยู่ในนี้นะครับ มีเลเวลเท่าไหร่
ครับ
มีเลเวลในการเขียนเพลงนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะรู้จักทุกคนเลยนะครับ ว่า ประมาณไหน ถ้าผมให้เลเวล ระหว่าง 1 2 3 เนี่ย 1 2 3 เนี่ยครับ ถ้า1นี่คือไม่เป็นเลยนะ
ครับ
พี่แบงค์มาละ
ครับ
ผมจะให้เลเวลระหว่างไม่เป็นเลย กับ ประมาณแบบแต่เล่นหยิบกีตาร์แล้วก็เล่นแต่งเพลงได้ กีตาร์แล้วก็มาแต่งเพลงได้ แต่ว่ายังไม่เป็นเพลงสักที อันนั้นเลเวล2นะครับ
ครับ
ส่วนเลเวล3ก็คือแต่งเป็นเพลงแล้ว แต่อยากจะขายได้ คือแบบว่า
อืม
เพลงแล้วฟังรู้เรื่องแล้วอะ อยากจะเป็นมืออาชีพขึ้นมาเนี่ย ใครอยู่เลเวลไหนกันบ้างครับ ไม่เป็นเลย
ครับ
แล้วก็ เป็นบ้างนิดหน่อยกับไม่เป็นได้ใช้ได้เลยเนี่ย3เลเวล ผมอยากจะรู้ทักษะ ของแต่ละคนนะครับ
ครับ
กดเลขมาก็ได้ครับ กดเลขมาก็ได้ว่าอยู่เลเวลไหนกัน ผมจะได้รู้ว่าผมจะต้องบอกอะไร ผมจะได้แนะนำอะไรไปกับแต่ละคนนะครับ
ครับ
นะ เราเซต
อ่ะคุณ
อืม
เลเวลนี้กันเนาะ
ธนวัฒน์บอกว่ามาแน่นอนครับ
แน่นอน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คุณมาก ฝากติดตามกันนะ
ได้ความรู้ดีๆแน่นอนครับ แล้วก็โดยธรรมชาติของทั้งผมทั้งอาจารย์หนุ่มทั้งพี่แฟรงค์เนี่ยเราเป็นประเภทแบบนี่พูดตรงๆคือเราไม่กักอยู่แล้วนะฮะคือเราติดตาม
อืมครับ
แต่งเพลงกับพี่คุณได้ความรู้เต็มๆและคุณก็จะติดตามกันทุกๆวันโดยเพราะว่าเราจะมีคือวันเนี่ยเราจะมี
ครับ
ประเด็นที่จะมาคุยนะครับแล้วก็ประเด็นที่จะมาสอนดังนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าติดตามไปตลอดเนี่ย คุณได้พัฒนาศักยภาพขึ้นไปอีกเยอะแน่ๆนะฮะ
ครับครับ
คุณสาลี่บอกว่าหนึ่งค่ะไม่มีพื้นฐานใดๆแต่อยากเรียนรู้ค่ะ
อืม
ก็ได้เลยครับยินดีเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็คุณธนวัฒน์บอกว่า3ครับ แต่งเป็นแต่ยังไม่มีหมัดน็อกครับ
อืม
อืม
ถึงจะมัน
ได้เดี๋ยวเรา
ครับครับ
<chuckles> คุณ
เตรียมตัวมาได้เลยเดี๋ยวเรามีหมัดน็อกแนะนำให้แน่นอนฮะ
มีหมัดฮุกด้วยครับ
ครับ
อัปเปอร์คัต
ครับ
เลยครับ
คุณ
อันนี้พี่
น่าจะปันนะถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
คุณ
ระดับหนึ่งครับต้องเริ่มจากตรงไหนครับ
อา
แบบหนึ่ง
เดี๋ยว เราจะค่อยๆอธิบายแนะนำไปเรื่อยๆอย่างจริงๆแล้วอะเราจะ สิ่งที่เราบอกบางอย่างนะครับ สมมุติว่าเราบอกเราแนะนำไปกับ level 1อย่างเงี้ยบางที level 3อาจจะแบบ เฮ้ย พื้นฐานบางอย่างอาจจะไม่อาจจะมาได้จาก level 1ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม บางอย่าง
ใช่
ครับ
เฮ้ย
ครับ
มีเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ตอนที่ไปถึง level 3อาจจะขาดบางจุดไปก็ได้ อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไปด้วยกันดีกว่าจะได้ไม่พลาดอะไรเลยนะครับ
ครับผม พี่แฟรงค์จะมาเล่าแล้วใช่ไหมไอ้ที่จารย์หนุ่มคุย
เมื่อกี้
ครับ ไม่ผมมองว่าบางครั้งเรา มันเหมือนเราเล่นหมากรุกหมากฮอตนะครับ คือเวลาเราเล่นนะเรามองไม่ออกหรอกแต่คนข้างนอกเขามองเห็น
ครับ
บางครั้งเราคิดว่าเราเขียนดีแล้วเฮ้ยเพลงนี่เราโอ้โหเขียนดีแล้ว เราปานี่เราแบบทำแบบดีมากเลยเราคิดว่าดีมากแล้ว
อืม ครับ
คือพวกในห้างเขาอาจจะมองว่าใช้ไม่ได้เลยสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีแรกๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกพอหลังๆผมเริ่มมาเข้าใจอ๋ออย่างที่พี่หนุ่มพี่อรินพูดว่า เวลาไปประชุมเพลงที่อย่างเอาอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแกรมมี่โกลด์อย่างเงี้ย
ครับ
การที่เพลงมันจะแบบโปรเจกต์มันจะออกมาสักอย่างนึงสักเพลงหนึ่งเงี้ยเราเขียนเพลงให้เขาสักเพลงหนึ่งเนี่ยอย่างตัวเราเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันโอเคมันน่าจะโอเคแล้วแต่ทีนี้ว่าในความคิดเราไงเราไม่มีจุดเสียจุดอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ในบริษัทเพลงอ่ะเขาอาจจะมองว่าเพลงที่จะออกมาแต่ละเพลงเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนนะครับ
ครับ
อาจจะมีเยอะบางเพลงอาจจะเป็นล้านอย่างเงี้ยไหนจะ
ครับ
MV ไหนจะ เรียบเรียงเสียงประสานอีกเข้าห้องอัดอีกอะไรอย่างเงี้ยไหนจะค่าเนื้อค่าทำนองอย่างเงี้ยครับค่าเนื้อร้องค่าทำนองผมว่ามันน่าจะหลายบาทบางเพลงเป็นล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าเขาต้องได้สิ่งที่มันดีที่สุด
อืม
ที่พี่อริมบอกครับว่าประชุมเพลงแล้วมันจะมีเคล็ดลับมีอะไรเงี้ยผมก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่า บางอย่างเราคิดว่าเราดีแล้วแต่คนอื่นเขามองว่าอาจจะมองว่ามันยังใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ไอ้ของพวกนี้ มันหาซื้อไม่ได้มันต้องใช้ประสบการณ์ในการเข้ามาเรียนรู้ครับ ว่าสิ่งที่ในห้างเขาคิดสิ่งที่บริษัทเพลงค่ายเพลงหรือแม้แต่ชั่วโมงเนี้ยพวกค่ายเพลงเล็กๆที่เขาคิดกันที่เล็กไม่เล็กแล้วแต่เงี้ยแต่ว่ามุมมองของนายห้างเขาอยากได้เพลงประมาณอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันควรที่จะเป็นแบบไหน บางครั้งเนี่ยเราคิดว่ามันดีแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ลองเข้ามาที่คอร์สเราเข้ามาเรียนรู้ที่เพจเรา
ครับ
อืม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าสมัยนี้มันไม่มีค่ายเล็กค่ายใหญ่แล้วนะเพราะว่า
ครับประมาณนี้ครับ ครับครับ
ทุกค่ายทุกค่ายสามารถทำผลงานแข่งกันในระดับเลเวลเดียวกันได้หมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้
อืมใช่ครับใช่ครับ
มีนักแต่งเพลงมีทีมทำเพลงหรือว่าทีม production ที่แบบเก่งๆเยอะมากนะครับคุณภาพแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาส
อืม
ที่เป็นนักแต่งเพลงที่เพิ่งเริ่มมา
ครับ
แล้วอยากจะเอาตัวเองเนี่ยผลงานของตัวเองออกสู่สาธารณะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมันเป็นไปได้ ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรานับนิ้วได้เลยอาจารย์เนาะเพลงมีกี่คน
ครับ
แล้วโหอยู่ในระดับที่แบบเราเอื้อมถึงยากมากอยู่ในบริษัทที่เราโหกว่าจะเดินทางไปถึงจุดนั้นแต่ปัจจุบันมันง่ายมากถ้าเกิดว่าแค่ขอให้งานของคุณอ่ะแข็งแรงพอที่จะไปสู้คนอื่นได้ แต่ถ้าทำไงให้มันแข็งแรงก็ต้องติดตามนะฮะเพจเราเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่งเพลงกับพี่ครับ
คืออย่างงี้ครับ คนแต่งเพลงอะ คนแต่งเพลงเป็นน่ะเยอะมากนะ
ครับ
แต่
ครับ
แต่งเพลงให้โดดเด่นน่ะมันมีน้อย
อ่าใช่ครับ
แต่งเพลงให้โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย
ครับ
เขาแต่งเพลงกันมาแบบทีเนี้ยเยอะๆเยอะมากเลย ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมา จากทุกๆคนน่ะ
ครับ
เมื่อนั้นน่ะ คุณจะสำเร็จ คุณจะ ทุกอย่างมันจะวิ่งเข้าหาคุณน่ะ
อืม
ทุกอย่างมันจะวิ่งเข้าหาคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงหรือเงินทองนะ
ใช่
ทุกอย่าง
อืม
แต่ไอ้ของที่ ไอ้การที่คุณจะขึ้นมาสำเร็จได้ ผมบอกเลยมันไม่ใช่ฟลุกนะ มันไม่ใช่ดวงด้วย
ครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของดวง มันเป็นเรื่องของ คุณพัฒนาตัวเองให้ไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่า
ครับผม
บางคนบอกว่า
คือ อืมครับ
นิดหนึ่งนะครับ ผมเคยได้ยินมาบอกว่า เฮ้ย โชคดีจังนะ อาจารย์ชวัลวิทย์เนี่ยโชคดีจังนะ แต่งเพลงดังด้วย แต่มีแต่งเพลงดังได้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งคนที่พูดอย่างนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงไม่รู้ว่ากว่าผมจะมาอยู่ตรงนี้ผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง คนส่วนใหญ่เขา
อืม
เห็นแค่ว่าปลายทางเราอะเราอยู่ตรงไหน เขาเห็นเราตอนที่เราสำเร็จแล้ว
ครับ
แต่เขาไม่มาเห็นหรอกว่า ไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะเราต้องไปเรียนรู้อะไร เราต้องศึกษาอะไรมาบ้าง เราต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง กว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องเจออะไรมาบ้าง
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับ เป็นข้อสำคัญเลย หลายคนอาจจะเถียงว่า เฮ้ยจารย์ นักแต่งเพลงรุ่นใหม่ๆอ่ะ ที่เขาแบบว่า อายุน้อยๆอ่ะ แล้วเขาก็ดังก็มีถมเถไปนี่ ผมไม่เถียงครับ ผมไม่เถียงเลยว่ามันมี แต่ อย่างนั้นเนี่ย เขาจะรักษาความ ถ้าเขาเป็นตัวจริงนะ เขาจะรักษา
อืม
ได้อะ เขาจะต้องดังแล้วต้องดังอีกดังแล้วได้ต้องดังอีก
อืม
ถ้าเขาทำมันได้นี่สิตัวจริง
อืมใช่
อย่าเป็นแค่
อ่า ครับ
อย่าเป็นแค่แบบว่า คุณขายได้เพลงเดียวแล้วคุณ ก็มโนว่าคุณเก่งแล้วอะ
อืม
ครับ
กว่าคุณจะขายเพลงได้เป็นร้อยๆเพลงแล้วเพลงคุณมีราคาสูงขึ้นจริงๆอะ กว่าคุณจะขายราคาเพลงหลักหมื่น20,000 30,000ได้อะ คุณทำยังไงให้ไปถึงตรงนั้น ถ้าคุณแต่งเพลงขายราคาไม่เท่าไรแล้วมันดังดันดังขึ้นมา แล้วคุณจะขาย แล้วคุณจะรักษาความดังอย่างนั้นได้อีกนานได้จริงหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่า ทักษะของคุณมีมากพอหรือเปล่าที่จะรักษาเขาบอกว่า เป็นแชมป์อะ มันก็ยากนะแต่รักษาแชมป์อะมันยากกว่า เหมือนกัน
อืม
อืม ครับ
ถ้าคุณไม่แน่จริงคุณจะรักษามันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
การที่คุณรักษาไม่ได้คุณต้องมีองค์ความรู้มากพอ
ครับ
อืม ครับ
อ่ะขออนุญาตทักทายคุณดนนะครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสามนะครับสวัสดีคุณดนด้วยนะครับเร็วๆนี้เจอกันนะฮะอีกไม่กี่วัน แล้วก็ คุณเจตนรงค์บอกว่า Snake Fish Fish ครับอาจารย์ <laughs> งูปลาปลา
<chuckles>